จะเดินขึ้นเองไหม เนินไกลๆเลยนะ หนูจะเดินขึ้นเองไหมอ่ะ ฮึบอุ้ย ไป ถ่ายเซลฟี่ตัวเองไปด้วย
ไปเรื่อยๆน่ารักจังเบยน่ารัก
ถ่ายเซลฟี่ตัวเองไปด้วย ไปเร็ว
เบย
อ่ะ พีร์เจถือกล้องด้วยดิ ถือกล้องให้เห็นหน้าด้วย เออ นี่กล้อง เออ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง ให้เห็นหน้าป๊าป๊าด้วย นี่ป๊าป๊าสอนก่อน นี่ ยกขึ้นมาอย่างนี้มันจะเห็นหน้าเราเห็นปะ นี่ อ่ะ go go พีร์เจ go go โอ้ย โอ้โห ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์จะถึงยอดไหมเนี่ย
โอ้เจอหินมา
เด็กอยากเดินบนหินกรวด
happy แล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนแล้ว
ชอบมากหินกรวด ใครก็ได้ช่วยจัดหน้าม้าให้ลูกชายหน่อยได้ไหม
เจ๊แป๊บนึง
โอ้ so cute so cute โอ้โห so cute โอ้โห so cute so cute โอ้ใครชื่อเด็กชายพิศราพงศ์ยกมือขึ้น <laughs> อย่า วันนี้ทีมสีสัน พวกเราสี่คนเยอะทีวีใครชนะเลิศ
จะต้องถามเหรอต้องถามอยู่เหรอว่าใครชนะเลิศฮะ
ชุดแม่วันนี้คือชนะเลิศมากเขาเรียกชุด
ชนะทุกอย่าง
เรียกว่าชุดอะไร จุดไฮไลท์ก็คือตรงที่เมื่อกี้เราเดินถ่ายรูปกันนั่นแหละ เนาะมามีไหนลองมามีลองเดินกลับมาสิ มามีเดินข้ามไปให้สุดแล้วเดินกลับมาสิ โอเค
โอ้ยหนาวหนาวโอ้ยห้นาว
โอ ย สิ ป๊าป๊าหิวจังเลย ป้อนป๊าป๊าหน่อยเร็ว ป้อนป๊าป๊าหน่อย ขออีกคำหนึ่งได้ไหม โอ้น่ารักจริงเลย แบ่งปันโอ้โห เอาขนเฟอร์ป๊าป๊ามาให้ป๊าป๊ากิน
อ่ะ
โอ้โหป๊าป๊าท้องแตกแล้วเนี่ยป๊าป๊ากินไปหลายคำเลย มาแล้วครับ ที่นี่คือ ไหว้พระขอพรนะครับหมอมีแล้วก็ลูกชายของหมอมีนะครับ เชียวโตมาเตะนะครับ มีคนเขาถ่ายรูปอยู่นะเรารอแป๊บนึงนะคะ มันหนาว